เอาใหม่
เข้ามาแล้ว เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวพัดลมอยู่
เลือกเครื่องบินไปกับผมไป ขับพอ เป็นจอย gunner ผมมา
เห็นแล้ว
อ่า
<laughs>
จัดไป
ขวา มันยิงรัวได้ไหมเนี่ย
ได้เลย เดี๋ยวผมไปยึดตรงนู้น
ยึดข้างบนก่อนดิ
เออ
เฮ้ยเพื่อนยิงแฟร์ว่ะ
ยิงฮอมันยิงฮอมัน
ปืนยิงปืนยิง สวย
We've secured Sector Foxtrot. Our forces are nearing majority control of the sectors.
นั่นมีคนอยู่ข้างบนน่ะ
Eyes up front!
ลูกบอลลูกบอล ต้องลงละต้องลงละ
เอ้ยอย่าไปกลัวมันดิ
เฮ้ยเจโด เอาวะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
<laughs>
อย่าไปกลัวมัน กูกลัวมึง
เดี๋ยวมีอีกลำมีอีกลำ Little Bird
โอเคโอเค
เฮ้ย โอเคมา แต่ Little Bird นี้เพื่อนขับไม่ได้ใช่ไหม เพื่อนขับเพื่อนโอเค
เออ ทำอะไรไม่ได้ใช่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 
แล้วกด F3 นะยิงได้ไหม
F3 มันเป็น passenger ดิ
เออก็มันยิงไงยิงจากข้างๆอ่ะ
อ๋อเขา ยิงปืนได้เออยิงปืน
เออ
ได้
เดี๋ยวจะไปยึดคืน เราไม่ยอมนะ
F4 ดีกว่า
Sector Charlie is under our control.
โอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงกับจรวด
โอ้โห อ๋อไอ้นู่นนี่หว่า
คนธรรมดาเลยแหละมันยิงจรวดใส่
เออ จาก
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บพอจะมาแล้ว
ได้
รีโหลดอยู่
ได้
Allied forces control Sector Echo.
นักขับห อ มาแล้วจ้า
Majority of sectors under our control.
มาแล้ว นี่เหมือนจะเห็นรถถังข้าศึกฝั่งเรา ฝั่ง
ถ้าเห็นก็ได้อยู่นะนั่นข้างล่างอ่ะ เห็นปะที่มันยิงกันอยู่อ่ะ ยิงได้นะ
ไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มองไม่เห็นว่ะ
เนี่ยที่ผมยิงไป
อ๋อ
เอ้ได้คิวแล้วหนึ่ง
อัน
สอง ผมเลี้ยวก่อน โดนล็อก
Our troops are holding Sector Delta.
ไม่มี flare
มันมีแต่มัน reload ขับหลบหลังไอ้นั้นได้ เอาต่อที่เดิมเลย
Let's hear it.
เดี๋ยวหลบแบบ
มึนหัวใช่ไหม <laughs> เล่นปืนแล้วมึนหัวว่ะ
ผมขับบึนกว่าอีก บนนั้นอะบนล่างร้านอะบนนั่งร้าน ทางซ้าย เนี่ยที่จรวดผมยิงอะ เห็นไหม
โดนโดนโดนตายแล้วตายแล้ว
โอเค
Reload นะ reload อยู่ ตายตายตาย
They've occupied Sector Foxtrot.
โอ้ยมึนหัว
ผมลง
Russians have control of most sectors.
ลงเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมเอาลงต่ำก่อนโดนล็อก ต้องบินต่ำต่ำ
ถ้าจะกระโดดออกด้วยด้วย
Not now, damn it!
โอเคโอเคพ้นละ เดี๋ยวยึดธงก่อน ขับฮอยึดธงน่ะ
ได้ไหมได้เหรอ
ได้ เนี่ยหอขับ อย่างพลิ้วเลย
Sector Alpha has been secured.
ตาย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 
ตายตาย รถกระบะใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเกือบหล่น เฮ้ยรถมัน
ไม่เห็นไม่เห็นมุมพี่มันอยู่ใต้ท้อง reload reload โอเค
เรียบร้อย
มุมพี่มันใต้ท้องมันเงยขึ้นยาก
อ่า ยิงตรงไหนบอกเลยนะผมไม่เห็น
นู่นนู่นนู่น ตาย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 ข้างล่างอีกตัวนึง บนถนนอ่ะบนถนนทรายเมื่อกี้
ที่เดิมเลยสองตัว
เดิมที่เดิมใช่ มันมีแง่งมาบัง <laughs> ยิงยาก เสียวเว้ยโอ้ยเสียวเว้ย
<laughs>
อีกนิดเดียวแม่งถึงน้ำอ่ะ
มือ มือโปรแล้วการขับข้างหน้าข้างหน้า
โอเคตายตายตาย หน้านี่หน้า
เฮ้ยรถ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 
ตายตาย
<laughs> แม่งเอ้ย
They have Sector Delta.
ขับรถ กระบะหนีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะ นี่ข้างล่างข้างล่าง หน้าผมเลย
เออตาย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 เหี้ยแม่งลงต่ำกูเสียวยิ่งไป
แต่กลับไปทิศเดิมนะที่เดิม
เออไปข้างหลังมีฮอตามหลังอยู่
โดนล็อก ไม่โดน
เจ็ด
เออมันล็อกไม่โดนมันล็อกไม่โดน
โอเค คือตอนเนี้ย
Got most of the sectors under control.
บอกเลยว่าพี่แม่งเหมือนนั่งอยู่ใน gunner จริงๆ ตะแคงคอ
Allied forces taken Sector Bravo.
<laughs> เฮ้ยข้างหน้าผมข้างหน้าผม
กูตะแคงคอตามเลยตอนเนี้ย
ข้างหน้าผม เนี่ยตรงที่ผม
เดี๋ยวปืน เนี่ย
ผมขึ้นสูงสูงให้
ตายตายตาย
มีอีกหลายตัวเลย
ตายตาย มี
เดี๋ยวสลับที่ก่อน
ปืนกดไม่ได้ปืนกดไม่ได้แล้ว
Digging into their reinforcements now.
มัน ได้แต่ด้านหน้าเอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอาเล็งใหม่ใหม่
แป๊บนึง มองไม่เห็นโอเคเห็นละ ตายตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง โอ้ยเพื่อน damage friendly fire ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน ที่เดิมเลย
ได้ได้ได้ ตายหนึ่งตายหนึ่ง หักผมแม่
โอ้ยเฮียโดนเต็มเต็มเลย โอ้ยรอดรอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนพอไล่ยิงไอ้เฮีย missile รอดไปประมาณสี่ห้าลูกอะ เฮลิคอปเตอร์แม่งมันว่ะ
อ๋อนี่เฮลิคอปเตอร์เพื่อนด้วยนี่ที่ว่าช่วยเรายิงอยู่เมื่อกี้
เออ โอ้เราคิวกันไปอย่างเยอะเลย
เออ แม่งได้รัวๆเลย
เราเกิดที่ E1 กันดีกว่าที่เพื่อนเนี่ย
E1 ใช่ไหมที่เพื่อนนะโอเค
อ่า ที่ลานปล่อย
เพื่อน in combat อยู่ พี่ได้ละโอเคแต่พี่อยู่ข้างล่าง
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
อยู่บนห้องก่อน
Hostiles now control Sector Echo.
โอ๊ย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวมันเกิด
มันอยู่หนึ่งอยู่หนึ่ง ขึ้นมาอยู่ข้างขวาโอเคตาย ตายหนึ่งตายหนึ่งอย่าเพิ่งชุบมันอยู่
เอาตั้งแต่ข้างบนมีข้างบน
Steady. We still got stories to tell.
ชุบได้ชุบได้โอเค
โอเคถูกแล้วอ้าวผมตายพี่ถอยออกมาก่อน
เอาตาย
โอเคโอเคโอเค
ไม่มึง โอเค
ชุบเสร็จผมตายเลย
ตายเหมือนกัน อี เพื่อนโดนไล่ยิงเลย ที่เดิมไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมไปโพสต์ในกลุ่มก่อน
พี่ไปช่วย C2 ก่อนนะถ้างั้น พี่ไป C2 พลางๆ